ข่าวดีครับวันนี้ดวงประจำวันที่ 23 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 มีเส้นทางของจักรพรรดิเส้นทางของบุญกุศลเส้นทางของความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เส้นทางของเศรษฐีชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภโอกาสและทิศทางแนวทางชีวิตมาดูกันได้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้งานเงินโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่เรื่องของความรักอาจยังต้องรอนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็น ราชาเหรียญนะครับวันนี้การงานการเงินอยู่ในจุดที่ดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโอกาสที่จะติดต่อการงานประสบผลสำเร็จการเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจการเงินวันนี้ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับมีโอกาสจะได้เงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยรวมทั้งการจัดการการบริหารการงานการเริ่มต้นการสะสางปัญหาต่างๆได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่างานประจำรวมทั้งอาชีพอิสระอื่นๆก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น5ถ้วยนะครับ5ถ้วยคือประเด็นความรู้สึกอารมณ์ความรักอาจจะยังมีปัญหาการรอคอยความรักในช่วงนี้นะครับยังไม่เต็มที่ยังไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้รับสิ่งที่เกิดขึ้นมาอาจจะยังไม่ตรงกับเป้าหมายที่ต้องการนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับวันนี้ชาววันอาทิตย์จะโดดเด่นเป็นพิเศษในการสร้างงานสร้างอาชีพการที่เราจะถ่ายทอดเรื่องราวการบอกเล่าการเป็นผู้นำทางด้านความคิดด้านจิตวิญญาณการสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงทำได้ดีเยี่ยมและก็จะมีความสำเร็จเป็นที่น่าประทับใจมากๆนะครับสร้างงานได้มีอาชีพโดดเด่นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีการเงินที่ดีมากนะครับแต่ว่าความรักอาจจะยังไม่ลงตัวมีความคิดที่แตกต่างกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรืออยู่ห่างไกลกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นสเตรงนะครับวันนี้อาศัยความเข้มแข็งอาศัยความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อาศัยประสบการณ์ชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านผ่านอุปสรรคแล้วก็ได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการงานการเงินมีจุดเด่นจุดแข็งจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจนะครับท่านอาศัยความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางและก็สร้างงานได้โดดเด่นมีคนยอมรับมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับการเงินดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ลงตัวความคิดเห็นแตกต่างกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรืออยู่ห่างไกลกันนะครับวันนี้ต้องเข้มแข็งต้องรอโอกาสดีๆสร้างจังหวะใหม่ๆและท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้พัฒนา ตัวเองนะครับศึกษาเรียนรู้พัฒนาสร้างโอกาสแล้วก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Hermit นะครับ Hermit คือนักบวชผู้ที่คอยจุดแสงสว่างส่องประกายให้กับชาววันจันทร์วันนี้ท่านอาจจะเจอปัญหาเจอความมืดมัวนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าจะทำกิจการอะไรอึดอัดรำคาญหรือไม่ก็เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับวันนี้เริ่มต้นจากการเรียนรู้ความเข้าใจและก็ศึกษาอบรมบางคนก็จะสร้างบุญสร้างกุศลพัฒนาตัวเองมีจิตใจเป็นกุศลด้วยนะครับก็มีโอกาสดีในการที่จะพบทางออกผ่านพ้นอุปสรรคหรือไม่วันนี้จุดอีก เรื่องหนึ่งคือการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจรวมทั้งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้พบทางเดินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น The Fool นะครับเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้นะครับวันนี้คนที่เจออุปสรรคคนที่เจอปัญหาเจอเรื่องที่แย่ๆวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงยก อะไรใหม่ๆนะครับคือเริ่มต้นทำใหม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะครับเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มต้นทำงานใหม่เปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็จะมีการเดินทางย้ายงานงานที่ซ้ำซากจำเจก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลานี้นะครับรวมทั้งการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับส่วนเรื่องของความรักวันนี้ไม่ลงตัวนะครับอาจจะรอคอยหรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงความรักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็น9เหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ยังมีการเงินที่ดีนะครับวันนี้เจาะจงไปที่ท่านสุภาพสตรีด้วยนะครับว่าวันนี้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าเรื่องของความรักไม่ลงตัวอาจจะพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น7เหรียญนะครับวันนี้การเงินดีนะครับต้องบริหารดีๆมีโชคลาภมีรายรับที่น่าพอใจแต่ว่าต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนที่จะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องไม่ดีแต่ว่าท่านจะเรียนรู้พัฒนาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้สร้างบุญสร้างกุศลขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วท่านก็จะพบทางเดินที่มั่นคงขึ้นบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีการเดินทางนะครับงานที่อาจจะเป็นงานจบเป็นชิ้นๆเป็นอย่างๆไปด้วยก็เป็นไปได้นะครับวันนี้รายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับความรักยังไม่ลงตัวสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้โดดเด่นเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแต่ว่าความรักก็อาจจะยังไม่สมหวังเท่าที่ควรนะครับวันนี้โชคลาภพอมีนะครับมีรายรับมีรายได้มีการเงินแต่ว่าต้องบริหารด้วยความรอบคอบนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน อังคารนะครับวันนี้ชีวิตดีสมหวังเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ1ไม้เท้านะครับนี่คือการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาววันอังคารในวันนี้นะครับเริ่มต้นงานก็ได้รอคอยงานจะสมหวังสร้างอาชีพของตัวเองมีงานใหม่ๆเข้ามาอาชีพอิสระก็จะเริ่มต้นได้เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งการที่ท่านจะมีรายรับเริ่มมีรายได้เป็นของตัวเองมีการเงินที่หมุนเวียนเข้ามาด้วยหรือคนที่อยากจะเริ่มต้นความรักก็มีโอกาสนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับขยับมาเป็น2ไม้เท้าเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับบางคนย้ายงานนะครับย้ายเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นย้ายเพื่อตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมย้ายเพื่อความสำเร็จใหม่ๆที่จะตามมานะครับบางคนก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือไม่ก็บางคนมีงานประจำทำอยู่แล้ววันนี้ก็ขยายเพิ่มงานเป็นอาชีพอิสระอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยทำให้เกิดรายได้การเงินดีตามมาส่วนเรื่องของความรักวันนี้ก็จะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็น 10 ถ้วยนะครับวันนี้สมหวังนะครับวันนี้สิ่งที่รอคอยจะได้รับตามที่ต้องการนะครับการงานดีการเงินดีเยี่ยมความรักสมหวังมีงานเลี้ยงมีความบันเทิงมีกิจกรรมดีๆหรือไม่ก็จะมีงานเกี่ยวกับมงคล สมรสงานแต่งงานรื่นเริงขึ้นบ้านใหม่อะไรประมาณนี้เข้ามามากเป็นพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น6ไม้เท้านะครับก็ดีชีวิตดีโชคลาภดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มเกิดขึ้นมาหมุนเข้ามาในช่วงเวลานี้คือดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้การงานการเงินความรักดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยงานรอคอยเงินรอคอยความรักจะสมหวังการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆวันนี้ก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าตำแหน่งงานเพื่อนร่วมงานงานเสริมอาชีพอิสระก็จะตามเข้ามาสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมีความสุขมีความสมหวังมีงานเลี้ยงมีงานที่ความรู้สึกดีๆนะครับคือมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องมีงานที่เป็นคนร่วมงานเยอะๆแล้วก็มีความสุขมีความสมหวังด้วยและโชคลาภโอกาสใหม่ๆก็จะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าสิ่งดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธครับวันนี้นะครับมีเรื่องที่ดีนะครับมีเรื่องที่ดีคละเคล้ากับความรู้สึกไม่ดีนะครับแต่ว่าจุดเด่นอยู่ที่การงานและการเงินนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ดาบนะครับ9ดาบคือปัญหาความรู้สึก ความกังวลความวิตกหรือว่าความหวาดกลัวที่มาจากภายนอกปัจจัยไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านเองแต่ว่าเหตุการณ์บางอย่างเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อตัวท่านต่อการดำเนินชีวิตหรือว่าต่อ สิ่งที่เคยกระทำมานะครับทำให้เกิดความเครียดความกังวลความวิตกนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินีถ้วยนะครับเป็นเรื่องของงานและการเงินมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงภาพรวมๆแล้วดูดีนะครับงานดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็มีรายรับมีรายได้นะครับแต่ว่าบางคนนะครับอาจจะหวานอมขมกลืนอดทนรอคอยหรือว่าก้ำกลืนฝืนทนกับความรู้สึกบางอย่างอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้มีความมั่นคงร่ำรวยการเงินดีขึ้นติดต่อเจรจาธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จรับเงินเยอะๆและก็ตามมาด้วยคำว่าความรักนะครับยังมีโอกาสที่ดีที่จะสมหวังนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น Lover นะครับพี่น้องชาววันพุธครับวันนี้ทุ่มเทความรักความรักให้โชคให้ลาภโอกาสดีๆเกี่ยวกับคนรักและความรักเริ่มให้ผลในทิศทางที่ดีนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักดีนะครับมีโอกาสที่จะได้งานมีโอกาสที่จะได้รับผลเรื่องทั้งเรื่องของการเงินดีขึ้นรับเงินจำนวนมากๆความรักทุ่มเทความรักความรักใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันก็จะส่งผลทางด้านที่ดีเข้ามานะครับแต่ว่าปัจจัยภายนอกบางเรื่องบางอย่างจะมีความเครียดมีความกังวลมีความหวาดกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้มีข่าวดีๆมีพรพิเศษได้รับสิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะเรื่องงานเงินความรักนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Judgment Judgment คือเรื่องพรพิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวงจะส่งให้ชาววันพฤหัสบดีได้รับผลที่ดีขึ้นนะครับสิ่งที่รอคอยมีข่าวดีมาถึงนะครับข่าวดีเรื่องงานข่าวดีเรื่องของการเงินข่าวดีเรื่องอื่นๆที่จะตามมาสร้างความสุขความสมหวังและก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นรวมทั้งการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับการงานยังโดดเด่นยังมั่นคงมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่ดีมากๆนะครับวันนี้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เรื่องของการงานก็จะได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นเจ้านายก็ยังสร้างมาตรฐานของการงานให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น7ดาบนะครับนี่เป็นปัญหาที่ชาววันพฤหัสบดีควรระวังนะครับคนบางคนนะครับที่จะมาสร้างปัญหาให้กับท่านไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับทำให้เสียทรัพย์ทำให้เสียโอกาสทำให้เกิดกรณีของความขัดแย้งเหล่านี้นะครับก็ต้องระวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นพระสังฆราชนะครับวันนี้โชคลาภผู้ใหญ่ให้พรให้โชคให้โอกาสให้สิ่งดีๆนะครับวันนี้มีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงบุญวาสนาดวงของ สิ่งดีๆจะจรรโลงส่งเสริมให้ชาววันพฤหัสบดีผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ได้รับโอกาสมีข่าวดีๆเข้ามามีความสำเร็จตามที่รอคอยไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งการดูแลแก้ไขปัญหาสุขภาพนะครับวันนี้จะดีขึ้นดีเยี่ยมมีความมั่นคงมีทรัพย์สินมีรายได้มีเงินมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมากๆนะครับแต่ก็ต้องระวังคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาสร้างความยุ่งยากสร้างความลำบากใจให้ด้วยนะครับฝากไว้เป็นแนวทางของชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ต้องอดทนแก้ไขปัญหา สร้างอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับด้วยความเข้มแข็งอดทนแล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชินีดาบนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้ต้องเข้มแข็งเพราะว่าท่านจะต้องรับบทบาทในความเป็นผู้นำด้วยสร้างงานแก้ไขปัญหาดำเนินชีวิตหรือว่าตัดสินเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับต้องรอบคอบมีเหตุมีผลใจเย็นๆและมีความมั่นคงนะครับและท่านจะผ่านอุปสรรคได้ครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้การงานยังเยอะนะครับวันนี้งานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวนะครับบางทีก็ทำงานด้วยความเหนื่อยล้าต้องอดทนนะครับจัดสรรเวลาและก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินดาบนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับงานมามีปัญหาต้องสะสางบางคนต้องเดินทางต้องเปลี่ยนที่อยู่ที่ทำงานเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับคือมุ่งมั่นอดทนนั่นแหละจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆสำเร็จได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของชาววันศุกร์นะครับเป็น Emperor มีดวงของจักรพรรดิอยู่ตรงนี้คือโอกาสได้รับงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคยิ่งใหญ่พลิกชีวิตได้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนอาจจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำว่าปัญหาต้องสะสางปัญหาที่ได้อย่างที่ได้จุดอดทนไม่ย่อท้อนะครับเข้มแข็งเข้าไว้สร้างงานสร้างอาชีพด้วยความอดทนนะครับแม้ว่าจะเหนื่อยก็ตามนะครับท่านก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้นะครับและโอกาสของท่านก็จะมาจะมีความสำเร็จที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พลิกชีวิตได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เกิดในวันเสาร์ครับชีวิตวันนี้เปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปมีการเรียนรู้มีพัฒนาการที่น่าพอใจนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักความสุขและอารมณ์ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ1เหรียญนะครับ1เหรียญคือโอกาสทางการเงินวันนี้ยังมีแนวโน้มที่ดีนะครับที่จะได้รับเงินมีเงินไหลเข้ามาในบัญชีมีเงินสดให้จับจ่ายใช้สอยเริ่มต้นได้ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานรอคอยงานจะสมหวังจะมีงานเข้ามางานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีโอกาสนะครับมีเงินมี รายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับหรือว่าคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับก็จะมีความสมหวังแนวโน้มทิศทางชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเป็นคนที่จะมีสังคมมีกิจกรรมมีเพื่อนฝูงเข้ามาในวงจรชีวิตค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษรวมทั้งมีเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีคุณค่าและความหมายทางด้านจิตใจตามมาด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น4ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานมีงานมีเงินมีทรัพย์สินมีรายได้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาวันนี้ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปไปช้าๆแต่ว่าจะมีความมั่นคงต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักจะมีบรรยากาศที่ดีอบอุ่นมีคุณค่ามีความหมายของชีวิตเติมมาด้วยนะครับรวมทั้งโชคลาภและโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาฟังใหม่นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ